สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะโห สวัสดีทุกคนนะคะ
เจอกันอีกแล้ว
เจอกันอีกครั้งกับคลิปของ MeeMoney นะคะ เห็นเราสองคนมาพร้อมกันรับรองว่าคอนเทนต์วันนี้คอนเทนต์คุณภาพแน่นอนนะคะสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาเจอกันเป็นครั้งแรก อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ Subscribe ก่อนนะคะ เพื่อที่ทุกคนเนี่ยจะได้ไม่พลาดเรื่องของคอนเทนต์ทางการเงินดีๆค่ะ ในช่อง MeeMoney ของเราเราจะพูดถึงในเรื่องของการจัดทำแผนการเงินส่วนบุคคล การจัดพอร์ตการลงทุน รวมถึงจัดสรรความเสี่ยงในเรื่องของเอ่อการจัดทำประกันชีวิตต่างๆนะคะ วันนี้กลับมากับพี่โอ๊คนะคะ แล้วก็ข้าวปุ้นค่ะ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันในเรื่อง Talk of the Town ของกองทุนรวมอันนึงนะคะ นั่นก็คือเรื่องของอะไรคะพี่
กอง ARK ครับ ARK ภาษาไทยเนาะ ARK คือ
อ่า ARK Family
มันมันไม่มีไม่ได้แล้ว เพราะปีที่แล้วทำผลตอบแทนแรงเหลือเกิน เบิ้ลกันไปหลายเท่า อ่า ทุกกองที่ เอ่อ ทุกกองที่เราไปซื้อเขาเอาเข้ามาขายเนาะ ที่บลจ.ไทยไปไปรับเขามาขาย อ่า ทำผลตอบแทนแบบ มันแรงเหลือเกินอ่ะ เนี่ยล่าสุดล่าสุดเจ็ดวันที่ผ่านมาบวกไปสิบเปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ย เฮ้ย
อือหือ
มันมันไม่พูดถึงไม่ได้ เออ มันอดไม่ได้เนาะ
ใช่
อ่ะ แต่ทุกอันมีมีทั้งความมีทั้งผลตอบแทนและมีความเสี่ยงคู่กันดังนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้เราจะคุยเนื้อหาอะไรนะครับ
แล้วก็สำหรับใครที่อยากจะลงทุนสนใจในกอง ARK ห้ามพลาดนะคะ ก่อนอื่นวันนี้เพิ่งขอพูดเกริ่นก่อนนะพี่ใครที่ไม่รู้จัก ARK Family ว่าจริงๆ ARK Family เขาคือใครบ้าง จริงๆ ARK เนี่ยเขาเป็นคนบริหารเงินเนาะแล้วก็มีกองทุนต่างๆออกมามากมายนะคะ
อืม
โดยที่การโฟกัสของกองทุน ARK เนี่ย คีย์หลักสำคัญของกอง ARK คือคำว่า disruptive innovation เพราะฉะนั้นกอง ARK ทุกกองจะมีโฟกัสไปอยู่ที่นวัตกรรมต่างๆที่จะเข้ามาเปลี่ยนโลก แล้วก็เน้นเรื่องของการเติบโต
ใช่
อืม
คือมันมันสำคัญที่เปลี่ยนโลกด้วยนะ ไม่ใช่แค่มีนวัตกรรม ต้องบอกก่อนว่าเขาคัดมาเฉพาะตัวที่มันมีโอกาสเปลี่ยนโลกได้จริงๆ
ใช่
อืม อันนี้สำคัญในในในกลุ่มกอง ARK เนาะ แล้วเขาแบ่งยังไงบ้างครับ
ใช่ค่ะใช่
เขาแบ่งเป็นกี่ประเภท
ใน ARK เนี่ยจริงๆไม่ได้คำว่า ARK มันไม่ได้มีแค่กองเดียวนะ โอ้โห มีมี Family มา มีมีเครือญาติ
อืม
มีเครือญาติของความเป็น
อืม
ARK มา
อืม
ARK เนี่ยแบ่งเป็นทั้งหมดนะคะ คือ ห้ากลุ่มสำคัญ ARK K ARK Q ARK W ARK G แล้วก็ ARK F แต่ว่าถ้าพูดถึงกอง ARK กองที่ดัง แล้วก็กองที่มีการกระจายตัวดี คนพูดถึงบ่อยๆ มันคือ ARK K พี่ย่อมาจาก ARK Innovation อี ที เอฟ
อือหือ คือ คือจริงๆ เท่าที่ เท่าที่พี่ไปดูมาเนาะ ARK อะมันแบ่งเป็นสี่ธีมลงทุนถูกไหมครับ มันเป็น ARK Auto Autonomous นะครับ Robotic อันนี้เป็นธีมที่หนึ่ง ถัดมาเป็นธีม Next Generation Internet นะครับ อินเทอร์เน็ตยุคใหม่ และถัดมาเป็นธีม Genomic และอันสุดท้ายเป็นธีม FinTech แต่ไอ้ ARK Innovation ARK K เนี่ยมันคือการที่เอาสี่ธีมเนี้ยมันรวมกันอยู่ในตัวไม่แบ่งแยกถูกไหมเป็นแบบเป็นรวมมิตรอะเป็นรวมมิตร
ใช่ เป็น ARK ลูกผสม เป็น ARK แบบกลางๆ กองหลักที่แบบเลือกไม่ได้ก็ลงกองเนี้ยกองเดียวจบ
อ่า อ่า ก็คือได้หมดได้หมดอ่าลงเราไม่ขาดไม่ไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง
ใช่ใช่เพราะฉะนั้นใครอยากได้ความสะดวกไม่ได้อยากเข้าไปจัดเองในทุกๆธีม ลง ARK Innovation เอ่อก็ค่อนข้างสะดวกเนาะ
อ่าได้ครบเรียกว่าได้ครบ
ใช่ใช่ค่ะพอมาพูดถึงแบบนี้ก่อนที่เราจะไปลงทุนกอง ARK สิ่งสำคัญคือเราต้องรู้พี่ว่าแบบกอง ARK เขามีเรื่องของธีมเมื่อกี้เราพูดกันไปพอสมควรว่าไอ้ธีมมันแบ่งออกเป็น innovation มีนู่นนี่แล้วข้างในธุรกิจล่ะข้างในธุรกิจน่ะมันยังมีความเป็นแบบเอ่อ
อ่า
robotic ดี เอ็น เอ blockchain artificial intelligence
อันนี้ อันนี้พี่ขอแทรกนิดนึงอันนี้พี่ขอแทรกนิดนึงคือว่า
อืม
ARK เนี่ยที่มาขายในเมืองไทยเนี่ยมันมีคนที่เขาไปเอ่อไปลงทุนเนาะเป็นเอ่อ feeder fund ในกอง ARK เลยหรือทำเป็น เอฟ ไอ เอฟ เนาะ fund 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 ใน fund อีกที
Fund of Fund
อ่า fund of fund แต่ว่ามันจะมีอีกยี่ห้อหนึ่งนะที่ไม่ใช่ ARK โดยตรงคือชื่อ Nikko ARK นะครับเป็น Nikko เอ เอ็ม ไป featuring กับ ARK นะครับอันเนี้ยกองเนี้ยหน้าตามันจะเหมือน ARK เลยเพียงแต่ว่าไม่ได้ซื้อผ่าน ARK นะครับซื้อผ่าน Nikko เอ เอ็ม เอ่อมันจะเป็นเหมือน ARK เนาะซึ่งก็คือธีมที่สไลด์ที่เอ่อเพื่อนๆเห็นอยู่ตอนนี้นะครับ
ใช่ค่ะเหมือนอันนึงเป็น อี ที เอฟ อีกอันนึงเป็น Mutual Fund ปกติเพียงแต่ว่าไส้ในของกองเนี่ยมันก็จะมีความใกล้เคียงกันจะเห็นว่าเรา
อืม
grouping สีมาให้แล้วค่ะว่า Nikko ARK กับตัว ARK เนี่ยมันคือกองที่มีความใกล้เคียงกันมากแต่อันอื่น
หน้าตาเหมือนกัน
ใช่น่าจะหน้าตามันเหมือนกันเลยอันอื่นสีฟ้าๆอันนี้ก็จะเป็นเรียกว่าเป็น sub theme และการเป็นตัวธีมย่อยนะคะ
อ่า อ่า ดังนั้นเดี๋ยววันนี้เรามาเจอกันก่อนเรามาเจอเอ่อข้อมูลกันก่อนด้วยข้อมูลแรกคือข้อมูลของ อาร์ เค นะครับวันนี้เราจะเราจะมาเจาะ
ใช่ค่ะ
อาร์ เค ให้ให้ดูนะครับอาเชิญข้อมูลสไลด์ถัดไปเลย
ไปกันที่ ARK โอ้โห เทคโนโลยี breakdown มาหลาย segment มาก มีทั้ง e-commerce Digital Cloud Computing Gene Therapy โอ้โห
อ่า
มาหลากหลายมาก
ไม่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 ต้องเบรกแล้วล่ะเบรกอย่างเงี้ยแทบจะตัวละ <laughs> ตัวละอะไรนะธีมละตัวละแต่ว่า
ใช่ แทบจะเรียกว่าครอบคลุมหมดละ
เอออ่าทีนี้ตัวที่พี่อยากให้เห็นนะในในหน้านี้คือเอ่อ top สิบ holding ของเขาครับมันมันมันต่างจากตัวอื่นค่อนข้างเยอะเหมือนกันตรงที่ว่า top สิบ holding ของเขากินน้ำหนักถึง สี่สิบแปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ คือเยอะมากๆมีการกระจายตัวไม่เยอะอ่ะการกระจายตัวน้อยอ่ะคือถ้าเกิดกองอื่นที่กระจายตัวกันดีๆ หุ้นตัวที่ใหญ่ที่สุดอาจจะถืออยู่แค่ สองเปอร์เซ็นต์ สามเปอร์เซ็นต์ แต่ตัวเนี้ยหุ้นใหญ่สุดที่เขาถือเนี่ยเขาถือ สิบจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ตเลยนะคือมันเยอะมากดังนั้น เราศึกษาหุ้นสิบตัวแรกเราอยากลง ARK Innovation อี ที เอฟ เราลง ARK เนี่ยเอ้ยเราซื้อ เราศึกษาหุ้นสิบตัวแรกเราเห็นภาพของพอร์ตเขาละนะครับดังนั้นเอ่อเดี๋ยวเราจะไปคุยเรื่องหุ้นสิบตัวแรกแบบ ARK ARK กันนะครับ แต่แอบแนะนำแอบแนะนำ
งั้นเราไปกันที่ ตัวแรกเลยไหมคะ
แอบแนะนำนิดนึงยังไม่ไปยังไม่ไป ถ้าสนใจนะครับ สามารถซื้อกองไทยที่ซื้อ อาร์ เค ได้ที่ LHINNO กับ PWIN นะครับโดยที่ LHINNO เนี่ยถือ อาร์ เค อยู่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วน PWIN ถือ LHINNO อยู่ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นถ้าชอบก็น่าจะไป LHINNO มากกว่าเนาะถ้าชอบนะอ่ะโอเค
ทั้งคู่เป็น Fund of Fund ทั้งคู่มีความผสมกองอื่นๆเข้าไปด้วย แล้วก็ใน LHINNO ยังมี ARK ที่เป็น ARK Genomic อีกส่วนหนึ่งอีกด้วยใช่
อืม ให้น้ำหนัก ให้น้ำหนักเนาะอ่า
ใครที่เป็นแฟนคลับของกอง ARK เนี่ย ก็อาจจะเทใจไปที่ตัว LHINNO มากกว่าสักนิดหนึ่ง เพราะฉะนั้นขอไปที่ สิบ หุ้นตัวแรกเลยแล้วกันค่ะ
มาครับผม
ไปค่ะ
โอเคหุ้นตัวแรก
ตัวแรก
หุ้นตัวแรกเราคงจะบอกว่าไม่รู้จักไม่ได้เนาะ มันคือ Tesla นะครับ เอ่อ Tesla เขาพูดคิดว่าเป็นบริษัททำอะไรอะครับ เขาขายอะไร
รถยนต์ไหมพี่ ขายรถยนต์ไฟฟ้า
เออ เนาะ มัน มันชัดเจนอยู่ เปิดมาปุ๊บก็เจอรถยนต์ อ่า ดังนั้น เฮ้ย ใครๆก็รู้ว่า Tesla ขายรถไฟฟ้า ทั้งรถ รถยนต์ส่วนบุคคล และกำลังมี เอ่อ รถอะไรนะ รถกระบะ รถสิบล้อ อ่า รถแบบ คือวิ่งได้ทั่วอเมริกา ใช้แบตเตอรี่ของเขาเนาะ เอ่อ สิ่งที่ สิ่งที่เราเห็นปัจจุบันคือว่า Tesla วิ่ง ราคาวิ่งแรงมากนะครับ แพงมาก ถ้ามองว่า Tesla เป็นบริษัทรถ พี่แอบรู้สึกว่ามันแพงนะ เพราะว่ามันแพงมัน
แพงกว่าโตโยต้าอีกอะ
แล้วขายรถได้เท่าเขาไหม มันก็ไม่เท่านะ เออ ดังนั้นถ้ามองว่าเป็นบริษัทรถเฉยๆ แอบ เราแอบรู้สึกว่า เอ๊ะ Tesla มัน มันแพง แต่มาดูครับว่าอะไรอยู่ใต้กระโปรงรถเขาบ้างนะครับ Tesla ไม่ได้ขายแค่รถ
เครื่องยนต์ไหมคะ
ใช่ครับ คือเครื่องไม่มี Tesla ไม่ได้ขายเครื่องยนต์ครับ
อ๋อเหรอ
เครื่องยนต์เขาไม่มีไง เขาเป็นมอเตอร์ มอเตอร์ไฟฟ้า สิ่งที่เขามีพิเศษกว่าคนอื่นคือเขามีแบตเตอรี่ครับ แบตเตอรี่เนี่ยมันสามารถไปประยุกต์ใช้ในอุตสาหกรรมอื่นๆได้อีกหลากหลายอุตสาหกรรมเนาะ ซึ่งเรายังไม่รู้ว่ามันจะออกมาเป็นอะไรบ้าง แค่จินตนาการเล่นๆเนี่ยว่าอีกหน่อยขนส่งกันด้วยโดรนจะนิยมมากขึ้น แค่ว่ามีแบตเตอรี่ที่ขนาดเล็กลง จุความจุได้มากขึ้น และมันจะช่วยให้เดินทางได้ไกลขึ้นหรือเปล่า แค่คิดแค่นี้แบตเตอรี่ของเขาอ่ะมันกระจายไปในแอปพลิเคชันอื่นๆได้อีกมากมหาศาลละ ดังนั้นอย่างที่บอกครับ ถ้ามองเป็นบริษัทรถอาจจะอาจจะแพงเนาะ อาจจะถือว่าแพงไปหน่อย แต่ถ้ามองว่าเป็นบริษัท innovation เขามี innovation ที่กระจายตัวไปในอุตสาหกรรมอื่นๆได้อีกมากมาย อีกอันนึงที่คนอาจจะไม่รู้นะครับ คือเขาทำ solar roof ด้วยนะครับ
เขาไม่ได้ขายบ้านใช่ไหมคะภาพนี้
ไม่ได้ขายบ้านครับ ไม่ได้ทำ real estate นะครับ ยังยังนะ เท่าที่รู้คือเขายัง <laughs> แต่ว่าเขาเขาขายน่าถ้าสังเกตนะซูมเข้าไปดูเนี่ยครับ จะเห็นว่าเนี่ยบนหลังคาก็เป็นเอ่อเป็น sun เป็นหลังคาที่ เป็นอ่า
Solar Roof อ่า
solar roof เนาะ ข้างๆเห็นไหมครับ มีตู้อยู่ข้างๆตรงนี้ เห็นนิดนึงไหมตู้ข้างๆ
ตู้รองเท้า
ตู้ข้าง ไม่ใช่ เป็นที่เก็บพลังงาน <laughs> เป็นแบตเตอรี่เก็บพลังงาน ดังนั้น เอ่อเขามีทั้งเรื่องแบตเตอรี่ เรื่องการทำพลังงานทดแทนแถมตอนนี้รถที่เป็นเอ่อเป็นรถของ Tesla เนี่ยมันเป็นรถที่ขับเคลื่อนอัตโนมัติเนาะ มันมีวิ่งอยู่ในตลาดเนี่ย ที่จำไม่ผิดนี่น่าจะหกแสนคันได้แล้วมั้ง ตอนนี้คือสิ่งหนึ่งที่เขาถือครองอยู่คือข้อมูลนะครับ
อืม
Data มหาศาลว่าเฮ้ย การที่จะทำระบบขับเคลื่อนอัตโนมัติเนี่ย อ่ามันมันมันมีความแม่นยำได้มากขึ้นเมื่อข้อมูลเยอะขึ้น beat beat คู่แข่งคนอื่นในเรื่อง Data ไปแน่ๆอยู่แล้วนะครับดังนั้นเอ่อ Tesla มีมี opportunity ที่มากกว่ามากกว่ารถนะครับเอ่ออันที่สองครับขอถัดไปเนาะหุ้นตัวตัวที่สองที่ถืออยู่ครับคือ Roku แอบดูนิดนึง Roku มีมีสัดส่วนเท่าไหร่ในพอร์ตครับ
Roku เหรอคะ Roku มีอยู่ที่มันเจ็ดเปอร์เซ็นต์ค่ะหกจุดเก้า เจ็ดเปอร์เซ็นต์
ไม่ใช่น้อยไม่ใช่น้อยแล้วทำไมถึงเป็น Roku นะครับ Roku คืออะไรบ้านเราต้องรู้จัก Netflix เนาะตอนนี้ใครไม่ดู Netflix นี่ไม่ได้อ่าต้องแบบหาตี้ดู Netflix กันนะครับมีอะไรอีกที่เราดูอ่ะอาจจะเป็นอ่า Disney อ่ามีบางคนรอ Disney อยู่ใช่ไหมครับหรือบาง
แฟนคลับตรุษจีนก็ วี ที วี ไหม วี ทีวี
อ่า ใช่ point คือว่า ทั้งหมดเนี่ยครับบางครั้งเราดูเนี่ยเราซื้อเราซื้อจอทีวีมาใหม่ อ่าจอทีวีเราเป็นยังไงครับ ไม่มีแอป ต้องดูผ่านมือถือแล้ว stream เข้าไปในทีวีแล้วต้องมีอุปกรณ์วุ่นวายแบบเออหลายอย่างเลยใช่ไหมครับเอ่อถ้าพี่ซื้อ Apple ที วี มานะครับอันนี้แอปโฆษณาบางยี่ห้อเนาะพี่ซื้อ Apple ที วี มาเสียบ Apple เข้าไปดู Apple ได้เปิดเข้าไปมี Netflix แต่ไม่มียี่ห้ออื่น อาจจะยังไม่มี Disney อาจจะคือมีการ ไม่ไม่ไม่ complete ในแง่ของ streaming
อืม
Roku ออกมาเนี่ยเขาขายอะไรครับคือเขาขายทั้งหัวเครื่อง นี่ หัวเครื่องเลยครับ เป็น plug and play นะครับเป็น Roku device เสียบบนจอปุ๊บ เล่นได้เล่นได้แทบทุกเอ่อทุกทุกครอบครัวเลยทุกทุกตระกูลเลยดีกว่าถ้าเป็นคนไทยอ่ะเข้าใจง่ายๆคือเป็นเป็นจานดาวเทียม
เหมือนกล่องยู บี ซี สมัยก่อนไหมพี่
เอออย่าอย่าอย่าพูดอย่างนั้นรู้อายุหมดนะครับเป็นเรียกว่าจานดาวเทียมแล้วกันเป็นเป็นดาวเทียมอย่างนี้อ่ะ
อ๋อเหรอ
พี พี ที วี อะไรเงี้ยพี่ไม่รู้นะเดี๋ยวนี้เขาใช้อะไรอ่าแต่เป็นแต่เป็นแบบเอ่อเขาเรียกนะเป็นหัวเครื่องที่รวมทุกช่องไว้ด้วยกัน เราอยากได้ช่องไหนก็ค่อยซื้อ นะครับและมีบางคอนเทนต์ที่ฟรีให้ด้วยคอนเทนต์ฟรีเนี่ยก็ดูกันไม่ทันละ คือซื้อหัวเครื่องเนี่ยได้คอนเทนต์ฟรีไปก่อนละแต่มี Exclusive Content บางอย่างเนาะที่ต้องซื้อต้องเช่า หนังใหม่ๆบางตัวเนี่ยเช่าครับแต่ประเด็นคือพอกดเช่าเขา compare ให้นะว่ายี่ห้อไหนราคาเท่าไหร่เรียงจากถูกไปแพง ถ้าคุณมีใจรักยี่ห้อนี้เหลือเกินอ่ะแพงกว่าอยากซื้อก็ไม่ว่ากันนะแต่เขาเอาของถูกมายกให้ดังนั้นมันช่วยให้ลูกค้าตัดสินใจได้ง่ายขึ้น นะครับเอ่อในยุคนี้ stream เนี่ยเป็นอะไรที่เอ่อไซส์มันใหญ่ขึ้นมากๆจากที่ traditional เนาะมาเป็นดิจิตอลคือเอ่อแล้วก็ปัจจุบันเป็นเอ่อ stream เนี่ย stream เนี่ยคือกินพื้นที่น่าจะเกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของตลาดนี้แล้วล่ะนะครับซึ่ง stream เนี่ยมันรวมถึงทั้ง visual และ audio นะ บางคนคือคิดถึงแค่แบบ Netflix อะไรใช่ไหมอย่าลืม Spotify อ่าหรือ podcast ต่างๆพวกนี้กินกินพื้นที่เอ่อพื้นที่เอ่อ เวลาของลูกค้าเยอะมากเหมือนกันเพราะบางคนขับรถอยู่ก็ฟังเอ่อฟัง Spotify ได้ฟังเพลงฟัง podcast ฟังอะไรพวกนี้ได้นะครับสินค้าตัวถัดไปครับ บริษัทถัดไปเนาะคือ Chris Therapeutics ที่ออกเสียงถูก
Therapeutic
อ่า Therapeutics อันนี้เขาปุ้นรู้ไหมครับเขาทำอะไร
อืม น่าจะแบบ therapy สักอย่างใช่ไหมพี่ดูจากอ่ะ
ชื่อมันก็บอกเนาะ
เดาจากชื่อเนาะ Genes based medicines
เออ Gene based medicine นะครับ ก็คือทำเกี่ยวกับการรักษานี่แหละ แต่เขาในเรื่องจีน อันนี้เข้าธีมจีโนม genomic นะครับ ก็ สิ่งที่เขาโฆษณาก็คือเขาทำการรักษาเนาะโรคเฉพาะ ต้องบอกว่าโรคค่อนข้างเป็นโรคลึกๆโรคที่แบบว่า หาทางรักษายากอยู่ตอนนี้นะครับเขาแบ่งเป็นธีมย่อยๆเป็น ฮีโมโกลบิน hemoglobinopathy นะครับ ก็คือเนี่ยเขาในเรื่องทาลัสซีเมีย aim to treat
ไปถึงเมล็ดเซลล์เม็ดเลือดแดงอะไรอย่างงี้
เออ อ่าใช่ แล้วก็แบบพวก immunity นะครับ immuno-oncology หรือว่า regenerative medicine อ่าตรงเนี้ย บอกตรงๆว่าพี่ก็ไม่ได้เชี่ยวชาญด้านการแพทย์เนาะแต่เรารู้แหละว่าธีมเนี้ยเป็นธีมที่มีอนาคต เพียงแต่ว่าต้องแอบต้องแอบเข้าใจสัดส่วนนี้ว่ามันมีความเสี่ยงเกี่ยวกับ เอฟ ดี เอ อยู่บ้างเนาะ
อืม
คือการการอนุญาตหรือไม่อนุญาตการส่งเสริมหรือไม่ส่งเสริมของเอ่อของ อย. หรือ เอฟ ดี เอ เนี่ยอาจจะมีผลต่อหุ้นกลุ่มนี้ค่อนข้างเยอะ แต่ก็หวังว่านะครับเอ่อเป็นหวังว่ามันจะเป็นหุ้นเอ่อเป็นหุ้นที่องค์กรเนี้ยจะช่วยคนหมู่มากได้ในอนาคต
ใช่ใช่
ในมุมของการรักษาเนาะเพราะมันมัน จีนมันปลดล็อกความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับร่างกายเราได้เยอะมากอะนะครับก็หวังว่าตัวนี้จะเป็นอีกตัวหนึ่งที่ที่ทำผลตอบแทนให้เราแล้วก็ทำผลประโยชน์ให้โลกได้พร้อมๆกัน นะครับ
ใช่หวังว่าจะได้เห็นการเอามาเป็น use case สำหรับคนทั่วไปมากขึ้นเพราะในอ่านบทความเขาก็จะมีการใช้อยู่บ้างแต่ว่าค่อนข้างแคบมากจริงๆในการใช้แนวทางการรักษาแบบนี้เนาะ
ใช่ใช่ อ่าแต่อย่างที่บอกครับเราเลือกธีมอ่าตัวไม่ใช่เราเนาะอาเขาเลือกธีมมาเป็นอ่า disruptive innovation ดังนั้นอาจจะไม่ได้มีสินค้าออกมาพร้อมอ่าทำในวันนี้แต่เป็นสินค้าที่เห็นโอกาสและมีอนาคตในวันข้างหน้านะครับก็
ถ้ามาจริงๆนี่เราอาจจะอยู่กันถึงร้อยห้าสิบปี
อันนี้ อ่าซึ่งไม่รู้เป็นเรื่องดีหรือเรื่องไม่ดีนะ <laughs> แต่หวังว่าจะเป็นเรื่องดีนะครับโอเคตัวถัดไป
ป่ะต่อไปค่ะ
Square ครับ Square คืออะไร Square คือเอ่อเป็นเอ่อเป็นช่องทางการชำระเงินเนาะแต่เป็น solution ปัจจุบันเนี่ยเราซื้อของออนไลน์กัน ถูกไหมครับทั้งทั้งออนไลน์และออฟไลน์แต่ประเด็นคือว่า มันการซื้อขายมีการชำระเงิน และชำระเงินลูกค้าเดี๋ยวนี้อยากจะชำระแบบดิจิตอลไม่ได้พกเงินสด เขา provide solution ทั้งออนไลน์และออฟไลน์ครับถ้าออฟไลน์หมายถึงว่าหน้าร้านก็มีหัวเครื่องให้ ถูกไหมครับหน้าร้านก็มีหัวเครื่องให้
โหสะดวกมากอืม
ออนไลน์ก็ออนไลน์ก็เป็นเอ่อเป็นเป็นลิงก์เป็น channel เป็น
landing page อืม
landing page ให้ดังนั้นเขา provide ทั้งเครื่องมือและเอ่อ ทั้งเครื่องมือทั้งแบบที่เป็นเอ่อที่เป็นรูปธรรมและนามธรรมเนาะทั้ง electronic version แล้วก็ hardware version ดังนั้นไปดูครับเนี่ยทั้งแบบปรินเตอร์หัวปรินคือ อยู่กับเขาเป็นเป็น solution จะสังเกตว่าพวกเนี้ยเขาไม่ได้เขาไม่ได้ provide service เป็นชิ้นๆเนาะเขามักจะ provide เป็น solution ให้ลูกค้า ลูกค้ามาถึงปุ๊บเอาแล้วจบเลยอ่ะได้เลยอ่ะเนี่ยอยากจะมาอยากจะมาขายอยากจะทำซอฟต์แวร์ประกอบคือเขา ส่ง solution ให้เรานะครับซึ่งก็ตอบสนองกับตลาดปัจจุบันเนาะที่การเงินมันมันย้ายสถานที่แทนที่จะถือแบงก์กันออกไปก็เดี๋ยวนี้พี่ออกไปจริงๆทั้งตัวแทบจะไม่มีเงินสดเลยถือมือถือไปเครื่องเดียวจริงๆยังยังอยู่ได้ถูกไหมครับแต่ต้องพกบัตรประชาชนไปด้วยนะเผื่อถูกเรียกตรวจเดี๋ยวหาว่าเป็นคนต่างด้าว โอเคตัวถัดไปครับ Teladoc Teladoc เนี่ยคือเป็น solution ในการหาหมอออนไลน์ถ้าว่ากันง่ายๆนะแต่ถามว่าเอ๊ะ
มัน เป็นคำสองคำผสมผสมกันไหม
ถ้าอย่างนั้น
tele กับคำว่าด็อกเตอร์เนาะ
เออ tele อ่าอะไรอย่างนั้นอ่ะมันเป็น
อ่า
Teladoc Health แต่สิ่งที่เขาขายไม่ใช่วิดีโอออนไลน์นะ ถ้าอย่างนั้นพี่ถามเอ้ยพี่ซูมเอาได้ไหม พี่นัดไลน์ไลน์วิดีโอคอลได้ไหม คือเหมือนจะได้แต่ไม่ได้ครับถามว่าทำไมไม่ได้เพราะการหาหมอมันต้องมีทั้งฝั่งฝั่งผู้ฝั่งฝั่งคนไข้และฝั่งหมอถูกไหมครับหมออยากจะเก็บ record ไหมหมออยากจะมี solution ไหมหมออยากจะทำตารางนัดไหม สิ่งที่เขาขายคือ solution อย่างที่บอกนะครับมันไม่ใช่ไม่ใช่สินค้าชิ้นหนึ่งทำวิดีโอคอลก็จบอ่ามันเป็นคุณจะ call ได้เนี่ยคือคุณต้องมี solution ให้เขาเขาสามารถทำนัดล่วงหน้าเขาสามารถมีลิงก์ส่งให้ลูกค้าลูกค้ากดลิงก์เปิดเข้ามาดูกับเขาได้เลยการคุยกันต้องมีการเอ่อทำ ทำบันทึกเสียงบันทึกภาพไหมนะครับรวมไปถึง ให้ดูตัวอย่างเนาะอ่ายกตัวอย่างอย่างนี้ครับ มีเป็น solution แบบ station ไปที่ เตียงผู้ป่วยให้ไหมเผื่อบางครั้งไม่สามารถสะดวกเนาะเราไม่สะดวกที่จะแบบเอ๊ะต้องเอามือถือไปจ่อหน้าผู้ป่วยเหรอ คือเขาก็มี solution ให้ดังนั้นสิ่งที่เขา provide ให้คือเป็น solution นะครับ เป้าหมายของเขาคือทำตั้งแต่การการตรวจหาการตรวจรักษานะครับตั้งแต่ prevent preventive คือก่อนเนาะแล้วก็การทำที่เขาเรียกว่า empower healthier life นะครับก็คือ มีการใช้ดิจิทัล อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เนาะที่นาฬิกาบางอะไรบางที่มาทำให้ สามารถตรวจพบความเจ็บป่วยก่อนเวลานะครับดังนั้นลูกค้าที่อยู่ในในใน Teladoc เนี่ยมีลูกค้าทั้งฝั่งองค์กรและลูกค้าฝั่งบุคคลนะครับฝั่งบุคคลก็คือคนเข้าไปนี่แหละแล้วอยู่ในอยู่ในระบบเขาเนาะอาจจะมีการ นัดทำนัดตรวจคุยกับหมอต้องอย่าลืมนะครับ ว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่การหาหมอเข้าถึงหมอค่อนข้างง่ายแต่ในต่างประเทศมันไม่ใช่การจะเข้าถึงหมอเนี่ยต้นทุนแพงมากๆดังนั้นการที่เขาทำ
ผ่านหลาย stage
อ่าทำผ่านระบบแบบนี้มันทำให้การเข้าถึงทางการแพทย์อ่ะมันง่ายขึ้นและประหยัดขึ้นทำให้คนสามารถเอ่อ prevent เนาะป้องกันความเจ็บป่วยได้ดีขึ้นนะครับดูแลรักษาตัวเองได้ดีขึ้นอย่าอย่ามองภาพประเทศไทยไปเทียบกับเขาเพราะของเราเนี่ยหมอไทยคือทำงานด้วยใจมากๆจริงๆคือพี่พี่เชื่อมั่นว่าหมอไทยเนี่ยเอ่อ underpay อยู่นะครับดังนั้นคือคือเขาทำงานด้วยใจจริงๆทำงานหนักมากก็ก็เห็นใจคุณหมอนะครับ โอเค
อ่ะ
ถัดไปครับ อันอันนี้แนวหมออีกละ
ยังหมอหมออยู่อืม
Invitae ยังหมอหมออยู่ อันนี้คือเป็นสินค้าที่เป็นเกี่ยวกับจีโนมเลยครับ เขาบอกว่า your health start in your gene นะครับ คือก็เป็นสินค้าอีกตัวหนึ่งที่เน้นนะครับ เน้นเกี่ยวกับการเเข้าใจในจีนของเรา เข้าใจในในลักษณะพันธุกรรมนะครับ ในการวางแผนการรักษาพยาบาลหรือวางแผนรักษาสุขภาพต่างๆ สิ่งที่เขาทำคือ เก็บตัวอย่าง อยากจะเก็บตัวอย่างจากเราไป แล้วไปทำเป็น blueprint ครับ เนี่ย blueprint for the better health นะครับ สุขภาพที่ดี เพราะรู้ว่าร่างกายเป็นยังไงนะครับเขาก็มีทั้งอนาคตอาจจะทำเรื่อง genetic illness นะครับโรคโรคพันธุกรรมต่างๆ จะรักษาได้ไหม จะซ่อมแซมได้ไหมนะครับโรคมะเร็งก็เป็นอีกโรคนึงที่เขาเป็นห่วงเนาะแต่นอกเหนือจากการที่จะป่วยแล้วเนี่ยครับเรื่องของ สภาวะก่อนและหลังตั้งครรภ์ หรือการรักษาสุขภาพต้องรักษายังไง พวกนี้เป็นสิ่งที่เขา provide ให้โดยโดยเอาข้อมูลจากจีนเรานี่แหละไปใช้ยีนเรานี่แหละนะครับ ก็ เป็นอีกอันนึงที่เป็นเหมือนเอ่อเป็นการแพทย์ทางเลือกเนาะแต่มันไม่ใช่ทางเลือกแบบไทยๆเนาะคือทางเลือกไทยๆบางครั้งเป็นกินกินต้นหมากรากไม้อะไรเงี้ยซึ่งก็มีข้อมูลเอ่อจะบอกว่า บางบางอันแล้วกันนะครับเอ่อ ถ้าเกิดเป็น เป็นเป็นเอ่อเป็นพวกหมอหมอไทยโบราณเขาก็จะมีเอ่อสำนักของเขาใช่ไหมครับแต่ในทางในในทางนี้เนี่ยคือมันเป็นอนาคตอ่ะมันเป็นแพทย์ทางเลือกเหมือนกันแต่เป็นเน้นว่าอนาคตละกันดูแบบ
อืม
futuristic กว่า นะครับ
โอเคมีการใช้จีนแทนอืม
ตัวถัดไปครับคือ ใช่ตัวถัดไปเป็น Zillow ครับ Zillow คือเหมือน จะบอกเป็นคล้ายๆตลาดเนาะเป็นตลาดนัดละกันเป็นตลาดนัดแต่เป็นตลาดนัดอสังหาครับ ซื้อขายเช่า หาได้เลยนะครับ ซึ่งเป็นยังไงซื้อขายเช่าหาได้เลยคือต้องบอกว่าถ้าอยู่เป็นบ้านเราอย่างเงี้ยบางครั้งเราอาจจะต้องไปโหไปโพสตามเว็บบอร์ดต่างๆเยอะแยะ ใช่ไหมครับเพื่อที่จะบอกว่าเออให้ให้เช่าให้ขายให้อะไรคือของเขาอ่ะเป็นเว็บที่รวบรวมสินค้าให้ทีนี้ geographic เขาใหญ่กว่าเราไงประเทศไทยอาจจะไม่ได้ใหญ่มากอาจจะมีกระจุกตัวอยู่บางพื้นที่อะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับแต่ว่าพอพื้นที่มันใหญ่ขึ้นเนี่ยการการที่แบบว่าจะซื้อจะขายจะเช่าเนี่ยแล้วก็มี solution ให้นะครับเอ่อค่อนข้างช่วยนะครับโดยเฉพาะคนที่มีอสังหาเยอะ เขาช่วยเรื่องของการบริหารครับคือถ้าเกิดคุณมีตึกคอนโดหลังเดียวมีบ้านอีกหลังนึงจะเอาไปให้เช่าอันนี้อาจจะไม่ยากเนาะเราอาจจะบอกก็แค่หลังเดียวไปหาเพราะว่าตามเว็บบอร์ดก็ได้แต่ถ้าเกิดคุณเริ่ม มีอสังหาเพื่อการให้เช่าเยอะขึ้นเฮ้ยคุณเริ่มเฮ้ยมันตัวนี้ตัวไหน
เดี๋ยวเสียเดี๋ยวซ่อม
เออไม่แล้วแล้วตัวไหนให้เช่าไปแล้วตัวไหนยังไม่ให้เช่าคือมันมีรายละเอียดต้องติดตาม เขามี manage rental ให้นะครับ ก็คือมีอุปกรณ์ให้แหละ ฝั่งผู้ฝั่งผู้ให้เช่าก็สะดวก พอสะดวกปุ๊บก็อยากใช้งานนะครับ ถ้าเป็นของไทยเนี่ย
อืม
มีอันนี้อันนี้แอบเล่าให้ฟังเพราะใช้อยู่ คือเพจ Rent Hub เหมือนกันแต่เป็นของเวอร์ชันไทย
อ่า
คนไทยก็ทำนะครับ คุณอยากเช่าแถวไหน คุณอยากให้เช่าแถวไหน คุณอยากหาอพาร์ตเมนต์ อยากหา ห้องเช่า เข้าไปได้นะครับ Rent Hub อาจจะเป็นอาจจะเป็น growth อีกหน่อย growth เท่า Zillow ก็ได้นะ อันนี้ผมไม่รู้ <laughs> แต่ว่าโอเคเขาเขาเน้นเรื่องอสังหานะครับ อีกอันนึงครับเป็น Pure Storage Pure Storage ทำอะไร Pure Storage ไม่ใช่ทำโกดังเก็บสินค้านะครับ แต่เป็น storage ในมุมของ data storage ซึ่งคนอาจจะคิด เอ๊ะ ถ้า data storage อย่างนี้ ผมซื้อ hard disk มาได้ไหม หรือผมซื้อ cloud space ของยี่ห้อยี่ห้อหนึ่งได้ไหม อันนี้ต้องบอกก่อนว่าไม่เหมือนกันนะครับ อันนี้เป็นเอ่อเขาเน้นเป็นเรื่องขององค์กร business to business นะครับ ดังนั้น ตัวองค์กรเนี่ยต้องการพื้นที่ในการจัดเก็บข้อมูลนะครับ เช่น ใช้ Microsoft Office ใช้ เซิร์ฟเวอร์ Apple ใช้ โอ เอส อะไรก็ตามทีนะครับ หรือใช้ VMware แล้วต้องการจะทำ backup มันไม่ใช่แค่หยิบฮาร์ดดิสก์มาตัวหนึ่งหรือ Cloud Space มาตัวหนึ่งแล้วโยน มันมีเรื่องของ solution เรื่องของ เอ พี ไอ ในการให้แอปมันคุยกับแอป และทำจับเวลาในการโอนเลือกเงื่อนไขในการโอน คือมันมีเรื่องของ solution เข้ามาเกี่ยวข้อง ดังนั้นเขาไม่ได้ขายแค่ฮาร์ดดิสก์วางอยู่กลางกลางก้อนเมฆวางอยู่ในคลาวด์เขาขาย solution ตรงนี้ เหมือนกันครับ ยิ่งงานบริการปัจจุบันมันขยับไปออนไลน์เยอะขึ้นอ่ะ หลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับ ที่พื้นที่ตรงนี้ต้องมีการใช้บริการเยอะขึ้น ซึ่งก็จะโตขึ้นตาม สินค้านวัตกรรมที่เติบโตไปใน physical world เนาะคือโลกโลกโลกแท้โลกแท้จริงอะครับมันเติบโตไอ้ตัวนี้ต้องโตด้วยนะครับ
อืม
โอเค อันถัดไปลองสุดท้ายละ Photo Lab อ่าชื่อว่า Lab แหมเป็นจะหมออีกไหมนะครับโอเค
ไม่เหมาะไหม
อันนี้ไม่หมอครับ อันนี้ไม่หมอ อันนี้ไม่หมอนะครับ อันนี้จะเกี่ยวกับการทำ Prototype ครับนะครับ เป็นเรื่องของ manufacturing Prototype คืออะไร เอ่อ ผมอยากสร้างเนี่ยพี่อยากสร้างท่อจรวด อยากทำจรวดที่บ้าน เด็กๆอยากทำจรวดที่บ้าน อยากจะแบบ ทดลองทดลองคือแบบเวอร์ชันเด็กเนาะไม่ใช่เวอร์ชันผู้ใหญ่ แต่แต่อยากจะทำตัวท่อที่มันทนความร้อนอ่ะเดี๋ยวพี่เอาเอาผสมน้ำมงน้ำมันอะไรแล้วแบบมายิงบั้งไฟพญานาคอ่ะแต่อยากได้ตัวหัวท่อที่ทำจากโลหะประเด็นคือพี่ไม่มีเครื่องจักร ซี เอ็น ซี ถูกไหมครับ พี่จะต้องซื้อมันซื้อไม่ได้ มันทำให้เกิด prototype ในในการทดลองนะครับ อะไรเยอะมาก อย่าลืมว่าอเมริกาเนี่ยหลายอันในทางที่อเมริกาหลายธุรกิจหลายอันเกิดจากเขาเรียกว่าแลบหลังบ้านเนาะ garage ทำกันอยู่ในโรงรถนี่แหละ แล้วก็ออกมาเป็นธุรกิจอะไรก็ตามที ซึ่งตัวนี้แหละครับช่วยให้ธุรกิจเหล่านี้มันเติบโตได้ คนไม่ต้องลงทุน ไม่ต้องซื้อเครื่องจักรขนาดใหญ่ในการกัดอุปกรณ์เนาะในการขึ้นรูปอุปกรณ์เอ่อทำ แคด แคม ทำทำ ซี เอ็น ซี ไฟล์ส่งไปให้ทำ แคด ไฟล์ส่งไปให้เขาทำออกมาให้ ไม่ว่าจะเป็น printing หรือทำ molding หรือทำอะไรคือที่มันเป็นเรื่องของการทำ prototype เนี่ยเขาช่วยทำให้นะครับ แล้วก็มี solution ให้เรานะครับ solution ก็คือทั้งแบบเรื่องของอ่าการเขาเรียกขั้นตอนการทำ quotation อ่าระบบการทดสอบการยืนยันว่าใช่สินค้าที่ลูกค้าต้องการไหมนะครับ ดังนั้นตรงนี้จะสังเกตว่าเขาทำแบบทั้ง injection molding ทำ ซี เอ็น ซี ซี เอ็น ซี ซี เอ็น ซี machine นะครับ แล้วก็เป็น ทรี ดี printing ทรี ดี printing หรือว่าจะเป็นการพับเหล็กเนี่ย sheet metal fabrication คือเอาโลหะที่มันเป็น metal sheet นะครับ แล้วก็มาขึ้นรูปเป็นสินค้าต่างๆนะครับช่วยลดต้นทุนในการทำทำสินค้าต้นแบบเนาะ ดังนั้นชื่อเขาเลยเป็น Photo Lab นะครับ
อืม
มา Prototype ตัวสุดท้ายละ
มา prototype
ตัวสุดท้าย ตัวสุดท้าย Spotify อันนี้น่าคนคนไทยน่าจะรู้จักเยอะเนาะ ก็เป็น audio เนาะ เป็น streaming ตัวหนึ่งนะครับ ที่ให้ให้เราเข้าไปฟังได้ สมัครสมาชิกจะฟังอะไรก็ฟังได้นะครับ เลือกฟังได้ก็เป็นอยู่ในธีมของเอ่อ streaming ที่กำลังมาอยู่จริงๆนะครับ
ต้องบอกว่าคนไทยใช้ Spotify มากขึ้นนะในการเอ่อฟังพอดแคสต์เดี๋ยวนี้พอดแคสต์เนี่ยมามาแรงมากจริง
อันนี้คือสิบตัวแรก เยอะ เยอะเยอะ อ่าอุ้ยมันมันเป็นหนึ่งในสามธีมหลักของ audio นะ คนบางคนบอกว่าสตรีมมิ่งจะนึกถึงแต่วิดีโอ อย่าลืมนะครับ มันธีมหลักของสตรีมมิ่งตอนนี้คือมีวิดีโอ audio แล้วก็เกมนะ
ๆอืม
อ่า มีเกมด้วยนะ อีกอันนึงน่าสนใจมากเพราะเดี๋ยวมาคุยมาคุยเรื่องนี้เรื่องเกมให้ฟังในอีกเอ่อในอีก episode หนึ่งละกันอ่ะทีนี้ครบสิบตัวแล้ว ไปดูซิสิบตัวนี้มีสัดส่วนยังไง ขอกลับไปดูหน้าเดิมครับ
อ่ะนี่ค่ะ
นี่ครับหาเลย โอ้โห แต่ละตัวถือกันไป สิบเปอร์เซ็นต์ สิบจุดแปด หกจุดเก้า ห้าจุดห้า ห้าจุดสาม สี่จุดสี่ สี่จุดหนึ่ง สามจุดหนึ่ง สองจุดแปด สองจุดแปด สองจุดเจ็ด ถือว่าเยอะนะ ถือว่าเยอะ
รวมสิบตัวนี้ก็คือห้าสิบเปอร์เซ็นต์อ่ะครึ่งพอร์ต
ครึ่งพอร์ตละ คุณชอบหรือเปล่า สิบตัวตะกี้ที่ผมเล่าให้ฟัง เขาคุณชอบไหมอ่ะ
อืม ชอบนะอ่า
ถ้าชอบเนี่ยครับ อ่า แต่บางคนอาจจะไม่ชอบ
ก็แบ่งเงินอืม
ต้องบอกก่อนบางคนอาจจะไม่ชอบบางตัวเนาะ ถ้าอย่างนั้นยกตัวอย่างเนาะ สมมติพี่บอกว่าพี่รู้สึกว่าตัวที่เป็น genomic มันมีความเสี่ยงสูง แต่กี้พี่เล่าเนาะ เกิด เอฟ ดี เอ บอกไม่อนุมัติ เลื่อนการอนุมัติ รอคอยการอนุมัติ อะไรก็ตามที่มีคำว่าอนุมัติอะ แล้วไม่ได้เพิ่งว่าอนุมัติแล้วอะ เออ อื่นๆที่เกี่ยวกับอนุมัติทั้งหลาย อาจจะกังวลไหมอะ กังวลนะ กังวล
อืม
ดังนั้นถ้าคนอาจจะไม่ชอบธีม
ผลกระทบต่อหุ้นมันสูงไงอืม
อ่า ผลกระทบมันสูง ดังนั้นอาจจะเลือกธีมอื่นได้ ซึ่งเดี๋ยวเรามาเล่าธีมอื่นให้ฟังเนาะ ที่มันมีอีกสี่ธีมโดยเฉพาะ แต่ถ้าเกิดชอบแบบรวมๆนะครับ
ใช่
เอ่อ คิดว่าอันนี้มีความเสี่ยงแต่รับได้ แนะนำเลยครับ ARK
อ่ะ นี่คือหน้าพอร์ต ARK นะคะ
ใช่ครับผม อย่าลืมแนะนำ
ไป ARK ก็ต้องไป LHINNO เนาะ
อ่าเป็นพี่เป็นพี่พี่เลือก LHINNO นะครับ เพราะว่าถือ ARK อยู่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ โดย default นะ ปัจจุบันเขาอาจจะมีสิทธิ์ในการปรับเปลี่ยนได้ แต่ว่าน่าจะถือ L เอ่อ LHINNO นี่น่าจะถือ ARK ไว้เยอะแหละอือฮึ
อืมอืม โอเค นี่ก็เป็น สิบ หุ้นแบบ ARK ARK เอา ARK หยิบมาคุยให้ฟัง แต่ว่าเราสองคนก็ไม่แนะนำนะคะ ให้เอาเงินทั้งหมดที่มี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตูมลงไปในพอร์ต ARK แบบนี้ เดี๋ยวมันจะร้องโอ้ยกันได้เหมือนกันนะพี่โอ๊คนะ
ใช่ใช่มันต้องมันต้องกลับมาเรื่องบริหารความเสี่ยงเหมือนเดิมครับ
ถูกปะ
ซึ่งอันนี้เดี๋ยวเราคงต้องมีเนื้อหาตรงนี้ให้เพื่อนๆฟังกันเนาะว่าเอ๊ะกี่เปอร์เซ็นต์ดีเออทำไมถึงเป็นเท่านี้เพราะแต่ละคนไม่มี
อืม
solution ที่ชัดเจนนะครับ ไม่ใช่ว่าโอ๊ยห้าเปอร์เซ็นต์ทุกคนต้องมีห้าเปอร์เซ็นต์ไม่ใช่สิบเปอร์เซ็นต์ทุกคนต้องสิบเปอร์เซ็นต์มันมีความเสี่ยงเฉพาะตัวที่เป็นตัวกำหนดด้วยอ่าไว้เดี๋ยวเรามาเล่าให้ฟัง
ใช่ อืม เงินใครเงินมัน เงินใครเงินมัน
ลอกอย่าลอกพอร์ตเพื่อนครับ
อย่าลอกการบ้านเพื่อนนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่สนใจที่จะลงทุนในตัวกองทุน ARK ก็อย่าลืมเข้าไปดู รายละเอียดของกองรวมถึงสามารถทักเข้ามาใน inbox ปรึกษาเราสองคนก็ได้ อยากเปิดพอร์ตบัญชีกองทุนรวมกับทางเราสองคน เราสองคนเป็น เอฟ เอ อยู่กับทาง Finnomena นะคะ สามารถซื้อขายกองทุนรวมได้แบบมี license ไม่ต้องห่วง มีกลต.เป็นคนกำกับเราสองคนอีกชั้นหนึ่ง ไม่ต้องห่วงว่าเอ๊ะมาหลอกกันหรือเปล่านะคะ มีมี license แบบอนุญาตถูกกฎหมายเนาะพี่โอ๊คเนาะ
ถูกครับถูกครับถูกครับ
อ่าโอเคค่ะงั้นไปแล้วค่ะสำหรับคลิปนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะ ศึกษาข้อมูลก่อนที่จะลงทุนเสมอนะคะเพื่อที่ว่าเราจะได้เอ่อเข้าใจในสิ่งที่เรากำลังลงทุนไปนั่นเองค่ะวันนี้ไปแล้วนะคะเราสองคนขอลาไปตรงนี้สวัสดีค่ะพี่บ๊ายบายค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ